วันนี้นะคะเราจะมา unbox แกะกล่องแบรนด์ Body Care น้องใหม่ล่าสุดนะคะ ที่มีส่วนผสมจากความหวาน ซึ่งความหวานที่พูดถึงนี้นะคะเราเชื่อว่าทุกคนเนี่ยต้องมีติดบ้านอย่างแน่นอน เพราะมันก็คือน้ำตาลนั่นเองจ้า น้ำตาลตัวนี้ก็คือแนะนำว่าให้เก็บไว้กินนะคะ ส่วนที่จะเอามาดูแลผิวเนี่ย แนะนำตัวนี้จ้า ทาดา ชื่นใจ บาย มิตรผล แต่ก่อนอื่น อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กด กระดิ่งให้ด้วยจ้า ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนยินดีต้อนรับเข้าสู่ dujdow Channel นะคะสำหรับแบรนด์นี้นะคะ เขาจะเป็นแบรนด์ Body Care ที่มีส่วนผสมจากน้ำตาลอ้อยธรรมชาตินะคะ ซึ่งมีความ natural มีความธรรมชาติแบบฝุดๆเขาเนี่ยจะใช้คุณค่าจากน้ำตาลอ้อยธรรมชาตินะคะ มาดูแลผิวพรรณของเรา ไม่ว่าจะเป็นการช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วให้หลุดออกไปแถมยังช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิวได้อย่างล้ำลึกอ่ะพูดแค่นี้เนี่ยก็คือน่าสนใจแล้วชีปาล่าวันนี้นะคะก็จะมา unbox ของทั้งหมดที่อยู่ในกล่องนี้ให้ดูกันนะคะ มาเริ่มมาที่ตัวแรกเลยนะคะในหมวดของชำระล้างร่างกายนะคะ นี่เลยนะคะ ชื่อว่า Hydrating Sugar Body Wash นะคะ เป็นสบู่เหลวอาบน้ำสุดอ่อนโยนเหมาะกับทุกสภาพผิวเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีคุณค่าจากน้ำตาลอ้อยธรรมชาตินะคะ ที่จะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิว แล้วก็ยังมี lactic acid นะคะ ซึ่งเป็น AHA จากธรรมชาตินะคะ ผลลัพธ์ก็คือตัวนี้นะคะ เขาช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยสะอาดเนียนนุ่ม แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยดูสุขภาพดี ทุกคนพูดเลยว่า packaging อ่ะน่าใช้มากเหมือนอันนี้เลยอะเอโซเฮ้ยดูแพงป่ะแม่ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็น product ของไทยเราเองราคาก็คือไม่แรงเท่า อันนี้ 500 ml ราคา 280 บาท product ข้างในเนี่ยก็คือหอมมากทุกคน กลิ่นมีความแบบหอมแบบหอมนุ่มแบบหอมเหมือนแบบจมูกข้าวเหมือนไม่ใช่กลิ่นสังเคราะห์มันเป็นกลิ่นที่แบบออกมาจากธรรมชาติจริงๆ ภาพที่ในหัวขึ้นมาก็คือแบบว่าเอ้ยวิ่งอยู่ในทุ่งข้าวอะไรอย่างเงี้ยเวลาอาบน้ำเสร็จแล้วแบบกลิ่นนี้ติดตัวคือมันเป็นกลิ่นที่แบบเราหอมนุ่มเนียนนุ่มน่าสัมผัสเดี๋ยวมาดูตัวนี้กันบ้างดีกว่านะคะ นี่เลยค่ะ Hand Wash นะคะ Hydrating Sugar Foaming Hand Wash เขาจะผสานคุณค่าจากน้ำตาลอ้อยธรรมชาตินะคะ แล้วก็มี lactic acid มีน้ำมันมะพร้าวด้วยนะคะ ก็จะช่วยถนอมมือให้นุ่มน่าสัมผัสมากยิ่งขึ้น แต่ความพิเศษของเขาเนี่ยตัวนี้นะคะเขาจะเป็นสบู่โฟมล้างมือ แล้วฟองโฟมเขาเนี่ยจะเนื้อละเอียดมาก เวลาวางไว้นะคะ ก็กดปุ๊บปุ๊บแล้วก็ล้างแบบนี้เลยนะคะ มันก็จะง่ายสะดวก คือโชคดีที่ดาวเป็นคนที่แบบชอบล้างมืออยู่แล้ว แล้วก็ชอบอะไรที่มันเป็นแบบเนื้อโฟมแบบนี้นะคะ รู้สึกว่ามันใช้ง่าย แค่แบบกดกดปั๊มปั๊มนะคะ ถูมือล้างมือเนี่ย มันก็ทำให้มือเราหอมแล้วก็สะอาดมากยิ่งขึ้น กลิ่นหอมมาก แต่ว่ากลิ่นไม่เหมือนกันนะสองตัวนี้มันจะแบบอมเปรี้ยวขึ้นมาหน่อย มันจะไม่ใช่จมูกข้าวเหมือนอันที่แล้วแหละเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกแบบสดชื่นนะคะอันนี้จะเป็นกลิ่นคล้ายๆแบบแนวแบบ candy หวานนะ แต่ก็มีแบบอมเปรี้ยวให้ความสดชื่นเวลาล้างมืออะไรอย่างนี้สำหรับตัวนี้นะคะอยู่ที่ 250 ml นะคะ ราคา 180 บาทนะคะ ซึ่งถ้าเทียบกับคุณภาพแล้วก็กลิ่นเนี่ยก็คือกลิ่นแพงเวอร์เกิน 180 ไปไกลมาก มาดูแลบำรุงผิวกันต่อที่ตัวถัดไปนะคะ และนี่ก็คือ Sugar Body Scrub ตัวนี้นะคะเป็นสครับน้ำตาลขัดผิวค่ะ อุ้ยมันคือน้ำตาลจริงอะทุกคน น้ำตาลมาเป็นเม็ดๆอะแม่ เหมือนแบบเอาน้ำตาลอันเนี้ยมาใส่ในนี้อะควักให้ดูเลยนะคะ นี่คือเขาใช้น้ำตาลธรรมชาติล้วนๆเลยจริงๆ ซึ่งปกติแล้วสครับทั่วไปเนี่ยคือเขาจะใช้เม็ด bead เพื่อที่จะมาสครับผิวขัดผิวขัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วให้ออกไปใช่ไหมแต่ว่าพวกเม็ด bead อะคือมันจะเป็นพลาสติกนะคะ แต่นี้เนี่ยอย่างที่บอกเนาะว่าเขาใช้น้ำตาลจริงๆ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ เขาช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอย่างอ่อนโยน ช่วยปรับสภาพให้ผิวเรียบเนียนแล้วก็กระจ่างใสนะคะ ตัวนี้เนี่ยไม่ทำให้ผิวแห้งด้วยนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยมอบความชุ่มชื่นให้กับผิวด้วยสารบำรุงจากธรรมชาติพร้อมให้กลิ่นหอมอ่อนๆที่ทำให้ผ่อนคลายจ้า อันนี้พอถูลงไปที่ผิวปุ๊บเขาก็คือจะค่อยๆสลายนะคือเขาเรียกว่าน้ำตาลละลาย ซึ่งก็มีความแบบรักโลกไปในตัว กลิ่นก็คือมีความว่าเฮ้ยเป็นกลิ่นใหม่แล้วกลิ่นไม่เหมือนกันเลย อันนี้จะเป็นกลิ่นเหมือนกลิ่นขนมปัง กลิ่นครัวซอง ขนมปังที่ออกมาจากเตาอุ่นๆมันจะมีกลิ่นของความหอมโอ้ยมันคือกลิ่นนี้เลย ทุกคนพอถูไปแล้วมันจะกลายเป็นเหมือนแบบน้ำนม แล้วก็ค่อยๆถูเนาะเราไม่ต้องแบบไปตะบี้ตะบันถูอะไรขนาดนั้นนะคะ คือตรงนี้กันสดๆเลยเป็นการ unbox และการรีวิวตรงนี้เลย เฮ้ยทุกคน คือผิวมันแบบลื่นมาก แล้วก็แบบพอขัดขัดถูๆใช่ไหมเจลผิวมันก็จะแบบหลุดออกไป แล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยนุ่มแบบสัมผัสได้เลยสำหรับสครับกระปุกใหญ่อย่างนี้นะคะ 200 ml อยู่ที่ราคา 210 บาทเท่านั้น ไม่แพงเลยราคาไม่แรงเลย หลังจากขัดผิวแล้วเนี่ย เรามาบำรุงกันต่อค่ะ ด้วยตัวนี้เลย และนี่ก็คือ Hydrating Sugar Body Lotion นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นโลชั่นสูตรพิเศษนะคะที่มีส่วนผสมของน้ำตาลถึง 15%เขาเนี่ยจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้นานขึ้นแล้วก็อุดมไปด้วยวิตามิน E แล้วก็ shea butter นะคะ ที่ช่วยคงความสมดุลให้กับผิวได้อย่างตามธรรมชาติ ให้ผิวที่แห้งกร้านกลับมาเนียนนุ่ม ตัวนี้นะคะขนาด 300 ml ราคา 340 บาท คือเนื้อมันค่อนข้างที่จะบางเบาแล้วก็ซึมไวนะคะทุกคน พอทาไปเรื่อยๆ แล้วก็คือมันซึมไปเลยนะคะ แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะทั้งหมดทั้งมวลคือตัวนุ่มมากทั้งสครับแล้วก็ทั้งใช้โลชั่นอันนี้เฮ้ยเลิศว่า กลิ่นของเขาเนี่ยจะมีความเป็นจมูกข้าวทุกคนอ่ะอันนี้คือกลิ่นเดียวกันมีความแบบหอมคุ้งหอมข้าวตัวหุงตัวหอมตัวนี้เนี่ยแนะนำว่าให้ใช้เป็นประจำเช้าเย็นเลยนะคะตัวหอมมากเอาจริงต่อไปมีผิวกายแล้วผิวมือก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะอันนี้เนี่ยแนะนำว่าควรใช้เลยนะคะเป็นอะไรที่แบบเราต้องมีติดกระเป๋าเลยก็คือ hand cream นั่นเองนะคะตัวนี้เนี่ยชื่อว่า Hydrating Sugar Hand Cream ตัวนี้เนี่ยเป็นครีมสูตรพิเศษที่จะช่วยถนอมมือแล้วก็เล็บนะคะมีส่วนผสมของน้ำตาลแล้วก็สารสกัดจากวานิลาแท้ๆด้วยทุกคนเขาไม่ได้แบบวานิลาธรรมดาใส่ส่วนผสมสังคุสเคราะห์นิดเดียว วานิลาแท้ตัวนี้นะคะ 80 ml ราคา 180 บาทนะคะซึ่งขนาดเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะคุ้มค่าเลยทีเดียวนะทุกคนเนื้อครีมของเขาจะเป็นเนื้อครีมสีขาวอันนี้เนี่ยหอมมากมันจะเป็นหอมแบบไม่ใช่วานิลาเพียวๆแล้วอันนี้มันจะเป็นแบบคล้ายๆกลิ่นนี้โอ้ยมันมาด้วยกันว่ะมันเป็น item ที่แบบต้องใช้คู่กันว่ะกลิ่นมันจะมีความแบบอมเปรี้ยวสดชื่น New Normal เนี่ยทำให้เราเนี่ยต้องล้างมือบ่อยๆนะคะไม่ว่าจะเป็นล้างมือแบบล้างด้วยใช้น้ำหรือว่าล้างด้วยใช้แอลกอฮอล์ก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ทำให้มือเราแห้งมือเราเนี่ยสูญเสียความชุ่มชื้นแล้วตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าต้องใช้เลยเพราะว่าเขาเนี่ยจะช่วยกลับมาเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวของเรานะคะช่วยบำรุงผิวของเราเนี่ยทำให้เนียนนุ่มมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญคือกลิ่นหอมมากๆจ้ะเอาล่ะวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะใครที่อยากผิวดีนะคะดาวแนะนำแบรนด์นี้เลยค่ะชื่นใจบายมิตรผลนะคะดาวรู้สึกว่าตอบโจทย์ในเรื่องของการดูแลผิวแล้วก็กอบกู้ผิวได้ดีมากๆคือไม่รู้จะแนะนำตัวไหนว่าควรซื้อเลยเพราะว่ามันน่าเล่นทุกตัวจริงๆอยากให้แนะนำอะไรอีกอยากให้ unbox อะไรอีกเนี่ยก็อย่าลืมพิมพ์มาบอกได้นะคะแล้วก็ก่อนไปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย